สวัสดีครับ Dream service mdf จะพาท่านผู้ชมไปติดตามข่าวสารยานยนต์ทั่วโลก คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูสเปคและราคา All New Honda Civic ซีดาน ที่สหรัฐประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเจ้า All New Honda Civic ซีดาน ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว All New Honda Civic ซีดาน ในสหรัฐอเมริกาจะทำการตลาดทั้งหมดอยู่ สี่ รุ่นด้วยกัน แบ่งออกเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สอง รุ่น และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ อีก สอง รุ่น ราคาอย่างเป็นทางการของเจ้า All New Honda Civic ซีดาน ในสหรัฐ เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี รุ่น แอล เอ็กซ์ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกแสนแปดหมื่น บาท รุ่นที่สอง รุ่นสปอร์ต ราคา สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ในส่วนราคาเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ รุ่นที่หนึ่ง อี เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท รุ่นที่สอง รุ่นทัวริง ราคาที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท รายละเอียดและสเปคเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft i VTEC หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft วีเทค หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดได้ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ทั้งสองรุ่นนี้ใช้ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นกว่าเดิมถึง หกเปอร์เซ็นต์ มิติตัวถังของเจ้า All New Honda Civic ซีดาน ยาว สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ในส่วนของภายในห้องโดยสารของ All New Honda Civic เมื่อเทียบกับ Honda Civic โฉมปัจจุบัน ดีไซน์ดูเรียบกว่า แล้วก็มีการลดทอนรายละเอียดต่างๆ โดยจะเน้นความเรียบง่าย และก็ตอบโจทย์ความใช้งาน ม่านวัดแบบเปลี่ยนเป็นแบบ Full Digital แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ออกแบบใหม่แตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด หน้าจอเครื่องเสียงเปลี่ยนเป็นแบบลอยตัว ปรับขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจาก เจ็ด นิ้วเป็น เก้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ชุดเครื่องเสียงให้มาแบบจัดเต็มเป็นชุดเครื่องเสียงจาก Bose เพิ่มลำโพงเป็น สิบสอง ตำแหน่ง จากเดิมที่มีเพียง แปด ตำแหน่ง อุปกรณ์ระบบความปลอดภัยมาตรฐาน All New Honda Civic ซีดาน ทุกรุ่นย่อย ถุงลมนิรภัยรอบคัน สิบ ตำแหน่ง เพิ่มถุงลมนิรภัยข้างสำหรับเบาะนั่งด้านหลัง เป็นครั้งแรกใน Civic ชุดระบบความปลอดภัย Honda Sensing ประกอบไปด้วย ระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยเตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนการจราจร ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ปรับความเร็วตามรถคันข้างหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบตรวจจับป้ายจราจร และนี่คือข้อมูลละเอียดของเจ้า All New Honda Civic ซีดาน ที่สหรัฐอเมริกาเปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเป็นช่วงปลายปี ในงาน Motor Expo หากมีความเคลื่อนไหวอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ